สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องราว
ที่บ้านนัชชานะคะ มีสัตว์เยอะมากเลยค่ะ มีแพะ มีหมา แล้วก็มีวัว
เราจะมาเล่าเรื่องราวของประเทศลาววันนี้กำลังเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมทีนี้บ้านเราเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญประเทศลาวคือ
อืม อืม
คือใครคะ
หนู
หนูเหรอหนูเคยอยู่ไปประเทศลาวป่ะ
ไปตอนเด็กๆไงตอนที่ว่ายังเป็นเบบีไง
เออใช่ <laughs> ก็คือพี่สากับนัชชาค่ะผู้มีประสบการณ์ตรงเพราะว่าเขาเป็นชาวลาวนัชชาเนี่ยเกิดที่ลาวแล้วก็อยู่จนถึงประมาณหนึ่งขวบใช่ไหม
ก็
ขวบแปดเดือน
ขวบแปดเดือนแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านเราใช่ไหมคะแล้วหนูยังจำความได้เหรอที่ลาวเป็นยังไง
ก็จะแบบว่าไม่มีอะไรครบเลย มีแต่สัตว์ที่ครบไง
มีแต่สัตว์ที่ครบอย่างอื่นไม่มีอะไรครบ
<laughs> อ๋อหมายถึงว่าไม่ค่อยมีสิ่งอำนวยความสะดวกมั้งอย่างนี้ป่ะ
ใช่ไหมไม่มีพัดลมไม่มีแอร์ไม่มีตู้เย็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ตู้เย็นมีมั้ง
มั่ว
มีตู้เย็นไม่มีแต่แอร์พัดลม
อ๋อไม่มีแอร์ตู้เย็นตู้เย็นมีพัดลมมีทีวีมีไหม
มี
ไม่มีทางเขาจำไม่ได้หรอกตอนมานี่
มี
แปดเดือน
ไม่รู้เรื่องหรอกอ๋อแต่เขาคุยกับที่บ้านประจำนี่ใช่ไหม
มี
ใช่เขาจะวิดีโอคอลคุยกันเดี๋ยวนี้ทันสมัยก็คือตอนเนี้ยถ้าใครดูข่าว
แล้วจะบอกคุณยาย เราจะพูดกับยายเป็นภาษาลาว
อยากภาษาลาวพูดสิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ไม่ใช่นี่ภาษาไทยแล้ว
สบายดีนะ
สบายดีเด้อ
อ๋อ ก็คือว่าตอนนี้ที่ลาวอ่ะเขามีวิกฤตเรื่องของเงินเฟ้อกับน้ำมันก็คือว่าขาดแคลนน้ำมันหนักมากวันนั้นพี่สาก็เพิ่งเล่าให้แม่ฟังแล้วแม่ก็ดูข่าวก็ตกใจมากเลยอ่ะว่าเฮ้ยขาดแคลนน้ำมันขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นะแล้วก็เงินก็คือเงินลาวอ่ะ
ไม่เอา
มันเฟ้อมากสมมติว่าเมื่อก่อน
เงินเฟ้อคืออะไรคะ
เงินเฟ้อคืออะไรคือมันค่าจำนวนค่าเงินมันลดลงอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้เท่าไหร่นะสองร้อยกีบเป็นหนึ่งบาทใช่ป่ะเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่สี่ร้อยกีบเป็นหนึ่งบาทแล้วเหรอ
ใช่ ใช่มันต่ำมากเลยเงิน
มันต่ำมากก็คือสมมติได้เงินเท่าเดิมอ่ะแล้วมันแลกเป็นเงินบาทอ่ะมันจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลย
อย่างสมมติว่าเอาเอาเงินเอาเงินเงินไทย
เดี๋ยวต้องกลับรถทัวร์ด้วยค่ะ
เอาเงินไทยนี่ไปแลกเป็นเงิน
อืม
ต้องไปที่หมอชิด
กีบเงินลาวอะแต่ก่อนได้
เดี๋ยว
ด้วย
ได้แค่สองสองแสนกีบใช่ป่ะตอนนี้มันพุ่งขึ้นมาประมาณหกเจ็ดแสนนะ
ใจเย็นๆอ๋อเงินหนึ่งพันบาทเมื่อก่อนแลกเป็นเงินกีบได้เท่าไหร่นะ
โอ้
ได้สองแสนกีบ
สองแสนกีบแต่
ไม่ใช่ ไม่ใช่สองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่นกีบแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเอาเงินหนึ่งพันบาทไปแลกเงินกีบจะได้ถึงหกเจ็ดแสนเลยใช่ไหม
ถ้าวันไหนขึ้นมากๆอะแม่บอกว่าขึ้นพุ่งขึ้นเจ็ดแสน
โอ้โห
ดูนี่
โหนี่มันสามสี่เท่าเลยนะน้ำมันเป็นไงสาไหนเล่าซิน้ำมัน
น้ำมันวิกฤตน้ำมัน
น้ำมันนี้ต่อแถวคิวซื้ออะบางคนก็ไม่ได้นะเพราะว่าสมมติว่าอย่างเราตั้งใจว่าจะไปซื้อหนึ่งพันบาทเนี่ยเขาขายแค่ห้าร้อยบาทเขาไม่ให้
อืมก็คือเหมือนให้โควต้าว่ากระจายกันไปจะได้รับกันทั่วถึงใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ ถึงแม้มีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ขายให้เรา
อืม อืมแล้วบางทีปั๊มก็ปิดคือดูในข่าวนะคือปั๊มเนี่ยมีปั๊มแต่ปั๊มปิดเพราะว่าปั๊มไม่มีน้ำมันขายเขานำเข้าแบบมันไม่ได้นำเข้าไง
ปิด ใช่ บางทีแม่แม่จะไปซื้อมาเก็บไว้ไถนายังไม่ได้เลยถือแกลลอนเปล่ามาไม่มีน้ำมันขายให้
อืมอืมใช่ถ้าวันไหนซื้อได้ก็ต้องซื้อมาแล้วมาเก็บตุนไว้ที่บ้านก่อนพี่สาวบอกว่าเอามาใส่ตุ่มไว้ใช่ไหม
ใช่ซื้อตุนไว้ ใช่ค่ะ
เอาน้ำมันใส่ตุ่มไว้
<laughs>
เอาใส่ตู้เย็นไว้
ไม่ใช่ใส่ตู้เย็น
อืม
ใส่ตุ่มไว้
ใส่ตู้
ปุ๋ยใส่ข้าวอะกระสอบละหกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยตอนนี้แม่บอกว่ามันพุ่งขึ้นมากระสอบละพันสามอ่ะ
อื
เงินบาทพันสามบาทพันสามร้อย
ม
ใช่พันพันสามเป็น
บาท
อืม
เงินไทยเนี่ยพันสามครึ่งต่อครึ่ง
อื ม
คือของมันก็แพงขึ้นของแพงขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมคะจิ๋ว
เพราะอะไรคะ
มันต้องนำเข้า
นำเข้า
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเสียภาษีแพงนู่นนี่นั่นแล้ว
อืม
เพราะว่าของจากลาวเนี่ยส่วนใหญ่นำเข้า
คือลาวอ่ะเขาจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศใช่ไหมพอของอะไรที่นำเข้าค่าเงินเขาลดลงใช่ไหมเงินมันเฟ้อของมันก็เลยแพงขึ้นอย่างนี้อืม
อ๋อ อ่านัชชาแล้วยายหนูกับพี่โชคหนูอ่ะลำบากแค่ไหน
ลำบากมากเลย
ยังไงอ่ะเล่าสิเรา
ยังไงอ่ะ
เล่าสิลำบากยังไงคะ
เขาลำบาก
ลำบากแบบมากเลยอ่ะ
เออมากยังไงล่ะ
มากยังไงล่ะนัชชา
มากยังไงคะ
มากแบบมาก
จิ๋วไม่พูด
มากแบบมาก
ลำบากคืออะไรลำบากคืออะไรเดี๋ยวถามก่อน
ลำบากคืออะไรรู้จักไหมคะ
ลำ ลำบากคือไม่มีตังค์
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวคุยกับพี่โชคกับพี่โชคบ่นไหมเพราะว่าช่วงเนี้ยไม่มีตังค์เลย
ไม่มีขนมกินไหมบ่นไหม
บ่นไหมคะ
ไม่บ่นบางทีแม่ซื้อกับเราให้ แล้วอันที่ว่ามันเป็นมันๆหนูกินขนมไม่แบ่งเลยมัน
อ๋อ
อืม
เหลือ
นี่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 ตัวเองอะบอกเองว่าพี่โชคลำบากมากต้องแบ่งขนมให้พี่โชคเยอะๆเลย
ใช่
หัวลายเนี่ยหนูยังไม่เคยกินขนมอื่นเลย
ขนาดเวลานะจ๋าโอนตังค์ให้ไอ้แม่กับยายไอ้กับพี่โซกอะเขาบอกว่าทำไมไม่โอนให้หนูบ้างหนูไม่เห็นได้เลย
อืม
เดี๋ยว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 ก็หนูอยู่กับแม่แล้วหนูจะให้แม่โอนตังมาทำไมอะ
เออ
ฮะ
เป็นเด็กขี้อิจฉามากเลยอะ
เอออิจฉาพี่โชค
แม่ไม่เคยรักหนูเลยแม่ไม่เคยกอด
โอ้ดราม่าอีกดรา
แม่
ถ้าแม่
ม่า
ไม่เคยกอดเธอโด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 
ไม่รัก
ตกลงยายกับพี่โชคเขาลำบากขึ้นไหมตายายอะไร
ก็ ก็ลำบากขึ้นแต่ว่าสาวกับพี่สาวก็ผัดกันส่งให้
อ๋อก็คือพี่สาวสาก็อยู่ไทย
ใช่
ก็เลยแบบผัดกันส่งตังค์ให้แม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยว
อ๋อ
ไม่ยาย
นี่งอนอะไรเนี่ย
อืม
ยายยายบ่น
เขามาเล่าเรื่องประเทศลาวให้ฟัง
ยายบ่นว่าพี่โชคไปโรงเรียนใช้ตังค์เก่งให้วันละห้าสิบบาทก็หมดโน่นนี่นั่นเขาก็
อืม
อืม
เลยบอกพี่โชคว่าใช้ตังค์ประหยัดหน่อย
อ๋อ
อุ้ยแต่ว่าห้าสิบบาทเยอะนะ
อะไรที่เราใช้ห้าสิบบาทเลยเหรอ
ห้าสิบบาทไทยเนี่ยเหรอ
ใช่
เออเขาไปซื้ออะไรหมดอ่ะ
โอ้โหพี่กวงมันมีร้านค้าที่โรงเรียนอะไปตอนเช้าก็ถือไปยี่สิบตอนเที่ยงมาเอาใหม่อีก
กลับมาเอา
เพราะว่า กลับมาเอาเพราะว่าตอนที่ลาวอะตอนเที่ยงเขาต้องกลับมากินข้าวที่บ้านบางคนก็กิน
อ้าว
อ๋อ
ที่โรงเรียนก็ได้
อ๋อคือเป็นแสดงว่าใกล้สิมันก็เดินกลับมาอย่างเงี้ยเห
อืม
ใช่ใกล้
รออ๋อห้าสิบบาทแพงแสดงว่าของแพงน้ำเท่าไหร่สมมติซื้อน้ำอัดลม
ๆน้ำอัดลมขวดหนึ่งยี่สิบบาทพี่กวงที่โน่นอะ
เออแพงกว่า
ขวดเล็ก
แพงกว่าเมืองไทยเหรอ
ไทย เออแพงกว่าเมืองไทยน้ำเปล่าอ่ะเออน้ำเปล่าเทียบราคา
ๆใช่แพงกว่าเมืองไทย นมนมเล็กตะซอยที่นี่ขวดเท่าไหร่สิบบาทใช่ปะที่โน่นยี่สิบบาท
อ่า อ๋อแพงกว่าเท่าตัวเลยเหรอโอ้โห
เฮ้ย
มันแพงแพงมาก
อ๋อ อ่ะแล้วพวกแชมพูสบู่ยาสีฟันมันสีฟันคือแพงกว่าไทยหมดเลยป่ะ
แพงครึ่งต่อครึ่งเลยตอนนี้
โอ้โห
แพงกว่าเมืองไทยเท่าตัว
ใช่
โอ้
เฮ้ยรายได้เขาน้อยแต่ค่าของก็แพง
ค่าครองชีพแพงมากอะอย่างเงี้ยโอ้โหเออ
แล้วมันอยู่ได้ไงอ่ะ
ใช่
อ่า
นั่นสิ
นี่
ก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะในเร็ววันนะคะประเทศลาว
ทำไมไม่มี
อ่ะ
โทร
เอานัชชาเป็นไร
ศัพท์
ไม่เอา
เนี่ย
พูดพูดถึงพี่โชคไม่ได้งอนงอนอ่ะโอเคงั้นเราลากันไปก่อนนะคะ
น้อยใจใหญ่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
นัชชาเป็นไรอ่ะ
บ๊ายบาย
งอนงอน
เสียใจประเทศลาวเหรอลูก
เอาแบบนี้ออก
งอนอะไรก็ไม่รู้